รถว่ะ ลองดูหน่อยทุกคน สักหน่อย ก็ผมขอสักหน่อยก็แล้วกันนะ ออกสามทุกคนไป ก็สวัสดีทุกคนนะครับทุกคนโอเควันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง Phum Wave Zing แล้วครับตอนนี้เราก็จะกลับบ้านแล้วครับหลังจากที่เราไปเที่ยววัดมานั้นทุกคนนะเออก็ตอนนี้นะ ให้ดูก่อนเลย น็อตสเตอร์คลายแล้วเยดโดแรงเกิน นะก็น็อตสเตอร์คลายนะทุกคนนะ นี่นี่ดูดูดู โอ้โห สั่นอย่างกับเจ้าเข้าโอเคเดี๋ยวก็วับไปอยู่ที่มุมกล้อง GoPro เลยนะครับทุกคนแล้วก็ เราจะกลับบ้านต่อเลยเดี๋ยวก็ผมขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะ เจอกัน ก็โอเคทุกคนตอนนี้ก็น้องผมก็จัดการก็น้องผมมันก็ขันสเตอร์อะไรพวกนี้เสร็จแล้วนะครับทุกคน นะก็มันจะถ่ายรูปแอคก่อนนะครับทุกคนนะจะแอคมันจะแอค นี่เห็นเป้า วัยรุ่นเห็นเป้า ชิดดูรถใครว่าโคตรสวยเอาพี่ครับนะ โอเคนะครับน้องผมจะ ถ่ายรูปถ่ายคลิปลง TikTok นะเดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้น้องมันแล้วก็ขี่ตามมันนะแล้วก็เราจะกลับบ้านกันเลยนะครับทุกคนไป ไป แล้วก็จะไปยูเทิร์นกลับกันนะครับทุกคน โอเคลำบากว่ะเก็บโทรศัพท์แป๊บ โอเคได้แล้วทุกคนไป ไม่มีรถว่ะไม่มีรถว่ะ ลองดูหน่อยทุกคน สักหน่อย ไอ้คำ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  โอ้ ห้าเจ็ดหายมาทุกคน เดี๋ยวดูห้าเจ็ดหายอ่ะเออคิดดูอันนี้แคมแคมตัวเดียวทุกคน โอ้โคตรแรงเลยแรงเกินโอ้รถสกปรกมากเลยทุกคนดู ข้างหน้าฝนโคตรเยอะเลยทุกคน คันนี้ก็ขับชิวๆนะทุกคนนะเออมันแบบว่าทรงทัวริงอยู่แล้วใช้งานอยู่แล้วทุกคนทรงเดิมอ่ะเออ ชิวๆอยู่แล้ว เออยัดเค <laughs> ทุกคน ผมลืมยูเทิร์นมาทุกคน เริ่มเริ่ม <laughs> เออ เนี่ยมัวโม้เพลินไงเออโม้เพลินไงลืมไงเอ้ย ไปทุกคนไป ไม่เป็นไรครับทุกคนยูเทิร์นข้างหน้ายังมี เดี๋ยวก็จะแลกรถกันแล้วทุกคนนะ ให้น้องมันขี่บ้างนะครับทุกคน <laughs> ให้ช่างช่างบอกว่าขอดูอาการหน่อยนะโอเคโอเคโอเคทรงมองท่อไม่มองทางมองสเตอร์ไม่มองทาง ไม่ใช่อะไรนะทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้นะครับสเตอร์มันเพิ่งขันไปนะลองน้องผมเลยมันมันเลยลองดูก่อนนะว่ามันมีอะไรไหม โอ้ย โอ้ย เฮ้ย ห้าเจ็ดเปิดผมตามแน่ โอ้เด็กแว้นว่ะเด็กแว้นว่ะ ไม่ไหวว่ะเด็กแว้นเด็กแว้น ก็อันนี้ออกมาขี่รถเล่นกันนะครับทุกคนเออมืดฝนก็มืดนะแต่ว่าทำไงได้เรามันเชี่ยนคันเร่งนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวไม่มีคลิปขี่รถจะลงแล้วก็เลยมาขี่รถให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ เรามาทำคลิปแบบว่าขี่รถเล่น ชิวๆแบบนี้ดีกว่านะทุกคนเออ โอเคโอเคโอเค โอเค จอจอใส่นี่ที่อยู่เดิน อ๋อโอเค คนก็แลกรถกับน้องแป๊บนึง ไปทุกคน อันนี้คือมันมันมันใจใช่ไหมมั่นคง เออเดี๋ยวรอฟังเสียงเดี๋ยวมันมีเสียงไหม ไปทุกคนก็ไปกันต่อ เดี๋ยวผมขอฟังเสียงแป๊บ ขอฟังเสียงแป๊บนะทุกคนนะเออ ได้เลยทุกคนเออมันเสียงมันเงียบไปแล้วนะ เมื่อกี้นะครับตอนตอนที่ดุม น็อตดุมสเตอร์มันคลายนะทุกคนนะมันจะได้ยินเสียงแบบว่าเอียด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 ตามตามวงรอบล้อเลยนะคนนะเออ ก็สงสัยเมื่อกี้ว่ามันเป็นอะไรนะก็เลย ลองมาเช็คสรุปว่าน็อตสเตอร์คลายนะครับทุกคน เออนี่คือตอนนี้ ไม่มีเสียงกันนะ คิดดูว่าเมื่อกี้น้องผมขับปาวานตามผมนะแล้วมันยังได้ยินเสียง โซ่ผมนะครับทุกคนนะเออเสียงโซ่นะ โอเค โอ้ยหมอบแล้วหมอบแล้ว ตามแป๊บ อ้าว นึกว่าจะหมอบ โอ้มันมันขี่เร็วว่ะทุกคนมันมันแช่แล้วว่ะปลาวานแช่แล้วว่ะ นี่ผมยังมีเหลือนะทุกคนดูนะ เอ้ยทุกคนนี่เหลือเยอะนะทุกคนเหลือเยอะนะบอกเลย บอกเลยโดนอะปลาวานโดนเนี่ยเออโอ้ยตรงนี้โอ้ยตรงนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหโยกโยก หัวโยกไปดิ เฮ้ยเย็น ไปทุกคน ก็เดี๋ยววันไหนให้รถพร้อมๆนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาคันนี้ไปไล่นะให้จบ story ของเวฟร้อยสิบก่อนนะครับทุกคน เออเดี๋ยวรอจบ story เวฟร้อยสิบก่อนเชียร์โด ไปทุกคนไป คันนี้ไม่อ่อนนะทุกคนนะ เออไม่อ่อนไม่อ่อน ก็ผมขอสักหน่อยก็แล้วกันนะ ออกสามทุกคนไป แรงลมแรงเกิน ผมกลัวสเตอร์ด้วยแหละ <laughs> ลมแรงเกิน ก็มาดิ เข้าโค้งมันจะลำบากนิดนึงนะทุกคนยางหน้ามันสี่สิบห้าทับเก้าสิบนะเออมันจะเข้าโค้งลำบากนิดนึง มันมันก็พอเข้าได้เลยแต่ว่ามันลำบากนะมันมันแบบว่า กลัวลื่นเนี่ยทุกคนเออ หน้ายางมันเล็กนะทุกคนกลัวลื่น ก็ปิดคลิปตรงนี้เลยดีกว่านะทุกคนก็สำหรับใครที่ เพิ่งเข้ามาดูนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับทุกคนโอเคกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าก็คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่จนสวดมนต์ก่อนนอนแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับโอเคบ๊ายบายทุกคน ไป